ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะตั้งแต่ หวยลาวพัฒนาออกแอบบ่ทันได้ลงตัวเลขแนวทางเลย กะลงของพบพ่มลงของ อาจารย์อื่นไปก่อนนะคะเนาะของเจ้าของบ่ทันได้ลงเอาลงตอนนี้เลยบ่เป็นหยังยังบ่สาย เพราะว่าเลขออกวันจันทร์นะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดเข้ามาใหม่เดี๋ยวให้มือก่อน เอ่อ เข้าสี่ศูนย์สี่ตรงๆเนาะค่ะเนาะของเจนางนี่ค่ะ ศูนย์สี่ตรงๆ เข้าที่ศูนย์สี่ตรงๆงวดก่อน งวดก่อนงวดก่อน เข้าตัวรูดตัววิ่ง งวดต่อมา เข้าตัวรูดตัววิ่ง งวดต่อมาอีกก็เข้าตัวรูดตัววิ่งนะคะ เอ่อเข้า เข้าโตเจาะมาสองงวดคือหนึ่งเก่ากับสี่กับศูนย์สี่นี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะที่ เอ่อโอนเงินมา ฝากไปทำบุญกับปู่พญานาคนะคะฝากไปทำบุญกับปู่พญานาคนะคะก็หลายท่านหลายคนอยู่ผู้ละร้อยสองร้อย มีท่านหนึ่งเพิ่นโอนมาหลายเติบอยู่หกเจ็ดร้อยอยู่ นอกจากนั้นก็สองร้อยสามร้อยร้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะเท่าได้ก็เป็นบุญคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะไปต่อบุญ ไปต่อบุญนะคะ ไปต่อบุญถ้าบ่มีการต่อบุญ เอ่อการได้มาซึ่งตัวเลขนี่มันสิแบบ มันยากมันสิซองบ่สอดบ่แม่นหยังเด้ มันสิซองบ่สอด ถ้าเฮาไปปุ๊บ มีการต่อบุญกับเพิ่นนี่ประมาณว่ามันซองสอด แอดอยากเว้าให้ท่านผู้ชมฟังว่าที่ไปนะ บ่ได้เสาะแสวงหาด้วย อัน ด้วยตัวเองหมายถึงว่าบ่ได้ไปซอกค้นหา ตัวเลขนะคะแต่ ก็ถามเพิ่นอยู่ว่าบ่แม่นบ่ถามว่าอะไรได้ตัวใดเพิ่นก็ บอกเท่าที่เพิ่นบอกได้ แต่ว่ามันจะมีจุด จุดบังเอิญ คือจัง คือจังหนึ่งเก่า เพิ่นก็บอกว่าบ่ได้หยังอาจารย์งวดนี้ แต่ว่าในขณะเดียวกันที่แอดกำลังจุดธูป ไหว้ปู่พญานาคอยู่ เอ่อ พ่อบ้านเพิ่นย่างมาหาแอดนะคะย่างมาตรงตรงที่แอดกำลังไหว้อยู่ แล้วเพิ่นก็มาซี้ลงพานว่า นี่ครับอาจารย์ จั่งซี้แหมค่ะ มึงดู ทั้งที่แอดก็บ่ได้สนใจพานนั้นบ่ได้ว่ามีตัวเลขตัวหยัง แอดก้มลงไปมึง เป็นเทียนเล่มหนึ่งแล้วก็อีกเล่มหนึ่งเป็นโค้งๆคือเลขหกหรือเลขเก้าก็แค่นั้นนะคะ เป็นอิหยังที่แบบเพิ่นเพิ่นจะเพิ่นจะบอกเฮาโดย โดยที่แต่ละคนนี่สิบ่บ่รู้จักคือกันนะคะ โดยเฉพาะแอดแอดก็รู้จักตามนี้ คือจั่งเที่ยวเออเที่ยวศูนย์เก้านะเพิ่นบอกตรงๆ เที่ยวหนึ่งเก้าหนึ่งหกเพิ่นซี้ใส่พานพอมาเที่ยวศูนย์สี่ศูนย์สี่เนี่ยก็เป็นอิหยังที่แบบ คือเป็นเรื่องบังเอิญในในในสิ่งที่ผุดขึ้นมาประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะผุดที่ที่ผุดขึ้นมาว่า นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะอิหยังประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหลายท่านหลายคนที่เขามาพบมาฟังคลิปนี้ที่แอดกำลังเว้าอยู่นี่บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบแปลกๆอยู่แอดว่าแปลกๆแอดไปยามใดก็มีความรู้สึกแปลกๆอยู่แต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าปู่พญานาคเพิ่นเมตตา แอดก็ไปกราบ จุดธูปบอกเพิ่นว่า ปู่เอ้ยให้เมตตา ลูกหลานในช่อง YouTube เจ๊นางนำโชคเด้อค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในช่องเจ๊นางนำโชคให้เพิ่นมีเงินให้เพิ่นถูก ให้เพิ่นได้มีกินมีทาน ให้เพิ่นได้มีเงินเฮ็ดบุญ มีเงินใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป อย่าอึดอย่าอยากอย่าทุกข์อย่ายากแอดก็สิเว้าประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่แปลกๆและแอดก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะงวดนี้ วิ่งรูดที่ศูนย์กับเก้านะคะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งรูดที่ศูนย์กับเก้าวิ่งรูดที่ศูนย์กับเก้าตัวเลขจับคู่กันคือสี่ศูนย์สี่เก้าหกศูนย์หกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็เก้าศูนย์ขออภัย แล้วก็เก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์ถ้าเบิ้ลนะคะท่านผู้ชมขาถ้าเบิ้ลกันเบิ้ล กันเบิ้ลคือเก้าเก้ากับศูนย์ศูนย์ประมาณนี้นะคะแต่ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ประมาณนี้เอ่อเดี๋ยวจะมีตัวเลขแนวทางชุดวัดใจให้พร้อมนะคะ ตัวเลขแนวทางชุดวัดใจให้พร้อมเนาะค่ะเนาะถามว่างวดนี้เจ๊นางเน้นคือเก่าบ่ก็จักเน้นอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเอ่อตัวเลขแนวทางตัวเลขแนวทางตัวเลขแนวทางเดี๋ยวดูค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดจะเน้นให้วันจันทร์วันจันทร์เจ็ดศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์เน้นซ้ำนี้ซะก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเจนางเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเจนางก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางนี้ไปเฮ็ดการบ้านไปพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าเอ่อบ่มีไผรู้จักว่ามันสิออกตัวใด แต่ว่าถ้ามีโชค ถ้าบุญมี ถ้าเราเฮ็ดบุญร่วมกัน มันก็จะถือคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยค่ะอย่าเจ็บอย่าจนเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ